อยู่ ร้าน ช่างไอซ์ละตอนนี้ ก็มีรถรอซ่อมอยู่ นี่ก็เป็น Ninja สองห้าศูนย์ เอส แอล นี่ก็รถผมนี่ ว่ามาเที่ยวดูรถกันหน่อย คือไม่ได้มาดูรถ ตัวเองนานนะจอดไว้ร้านนานมาก ก็ไม่รู้ว่าพี่ไอซ์เขาทำอะไรไปบ้างก็เดี๋ยวไปถามกันดีกว่า รถ ก็เยอะนะวันนี้ แต่พี่ไอซ์ก็เพิ่งเปิดร้านก็ เมื่อเช้าอาจจะไปปั่นจักรยานมานะ รถเยอะมาก อืม นี่ก็ไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรบ้างนะฮะ อาจจะรื้อเครื่องนะไม่แน่ใจ รถใช้งานนะ มีที่ ยึดโทรศัพท์ด้วย นี่ช่างใหญ่ช่างอินดี้นะ รถไม่ทำสักทีนะฮะ ถ้าไม่ทวง <laughs> ก็คร่าวๆ รถผมอาจจะยังใหญ่ไปหน่อยนะฮะ เพราะว่า ได้สปอนเซอร์มาเป็นของมิชลิน ยางตัวนี้จะเป็น Power Five นะฮะ ขับน้อยมาก ดอกยางยังอยู่อยู่เลยนะ ยังมีดอกยางแบบ โผล่มาอยู่เลย ขับน้อย โดยรวมก็ กะว่าจะทำคืนสภาพแล้วนะ ไม่เอาไปแข่งอะไรละ ก็แข่งก็ค่อนข้างใช้งบประมาณเยอะพอสมควรอ่ะ ก็เลยแบบเออ เอารถคืนสภาพแต่ว่า คันนี้เอา เอ บี เอส ออกแล้วนะ จะดูว่าไม่มี เอ บี เอส ละ โล่งหมดเลยนะ <laughs> ก็อันตรายอยู่นะ แต่ก็ขับระวังระวังนานๆทีก็ขับ ถามช่างดีกว่าว่ารถผมอะทำอะไรไปบ้างนะ แค่ผ่าเครื่องอะไม่รู้ว่าเจออะไรบ้าง
เจอวาล์วยัน
วาล์วยัน
ห้าตัว
ห้าตัวเลย
ห้าตัว
วาล์วยันนี้มันเกิดจากอะไร
เกิดจากการใช้งานปกติ
อ่า
ซัดมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ คือแบบ บิดเกินงี้มั้ง ใช่ป่ะ
ครับ แช่
บิดแช่
แช่นาน
อ๋อ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่วาล์วยัน ทั่วไป แล้วมีอะไรอีกที่เจอ
ลิ้นสกปรก
อ่า ลิ้นสกปรกก็ก่อนหน้านี้ ถอดกองขี่ ค่อนข้างนาน <laughs> ถ้าพวกวาล์วยันกับลิ้นสกปรกอะไรเนี่ย มันมีผลต่อการขับขี่ไหม
มี
มันจะเป็นยังไง
อัตราเร่งไม่เหมือนเดิมไม่ปกติ
อ๋อ
มันจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อย รอบปลายไม่เดิน
รอบปลายไม่ค่อยเดิน
รอบต้นเร่งไม่ค่อยดี
อ๋อ
แล้วก็เดินเบาแบบ ดับมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
สตาร์ทติดยากเนี่ยวาล์วยันนะ
อ๋อ อันนี้คือสาเหตุเรายัน ถ้าขับไปเรื่อยๆมันจะมีผลอะไรไหมแบบไม่ทำอ่ะ แบบขี่ไปเรื่อยๆแบบไม่สนใจอะไรเงี้ย
มี วาล์วก็จะขาดนะ
ขาดอะ
ขาดมันก็จะชนหัวลูก
ถ้าไปซ่อมนี่แพงไหมเนี่ยวาล์วเนี่ย
วาล์วตัวหนึ่งก็ หลายอยู่หลายร้อยอยู่
อ๋อ ปกติ
มีค่าลงเกิงปัดบาทเจียววาล์วอีก
อ๋อ ปกติก็รับทำพวกวาล์วนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อทำพวกวาล์วผ่า
ทำทั่วไป
ผ่าเครื่อง ส่วนใหญ่จะรับรถอะไรบ้างเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็เน้น รถสปอร์ตได้หมด
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นพวกสปอร์ตร้อยห้าสิบซีซี
ร้อยห้าสิบสามร้อยหกร้อยมั่งพันมั่งแล้วแต่
อืม ก็ความยากก็แตกต่างกันไป ฮะและ
แล้วแต่ว่าเอามาทำอะไร
อืมและอาสาผมเนี่ยอืมคร่าวๆอีกปัญหาเจออะไรอีกไหม
ก็ไม่มีอะไรละ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวาล์วกับกอง
พวกวาล์ว service ทั่วไป ตามระยะมัน
อ๋อ
ถึงระยะก็ทำ
ยาก ยากไหมตอนทำเนี่ยแบบ
ก็ไม่ยากครับใช้เวลานิดนึง
นิดหนึ่งเนาะเพราะว่ารถก็เยอะด้วยเนาะ
ครับ
ก็ต้องใช้เวลานิดนึง วันนี้ลูกน้องไม่มา
ลูกน้องไม่มาครับลูกน้อง
ไปไหนครับ
ลูกน้องไปติด ไหนไม่รู้ครับ
<laughs> ช่วงนี้เขานี่คลั่งรักนะนี่นี่ก็นี่เทคโนโลยีเบรกจาก MotoGP นะ
ขาดหมดแล้ว
นี่ มันอันตรายนะความจริงอันตรายขาดหมดแล้วเนี่ย ต้องหายางดีๆมา เนี่ยขาดหมดแล้ว โห handmade หมดเลยนะ นี่ก็เป็นรอยล้มมาตั้งแต่แข่งมานะนี่เหลือกี่อย่างที่ต้องทำในรถ อาร์ สาม ผมเนี่ย
ถ้ามีเอเลเซอร์สักใบก็จะดีมากเลยนะ
<laughs> แหมจูนสนุกเลย ก็เท่าที่ดู น่าจะเบรก นะเหลือแค่เบรก เบรกไม่รู้ว่าแกะดูยังว่าหมดหรือยังไม่รู้
ยังยังไม่หมด
ยังไม่น่าหมด อืม อยากจะเอาไปวิ่งสนามนะแต่ว่าแบบ เอาแค่ ขับสนุกดีกว่า
เดือนหน้าเดี๋ยวค่อยไปวิ่ง
เดินหน้า <laughs> วิ่งสนาม แล้ววันนี้ทำรถอะไรอีกไหม
ทำกันเดียว
คันเดียวฮะเหลือในคันนี้คันเดียว
คันนี้ก็เช็ควาล์ว
เช็คว่าแค่นั้นเอง นะฮะ นี่ก็ คร่าวๆรถผมก็ ทำถามว่าทำเยอะไหม ก็ทั่วไป ใส่การ์ดแฮนด์ เล็กน้อยนะฮะ กันไว้ แล้วก็ เบรกของได้ฟรีมา ของพี่ไอซ์ พี่ไอซ์ให้มา แล้วก็ทำใส่แฮนด์กับโช้ค ให้ดูสปอร์ต อ่าแล้วก็เปลี่ยนชิวทำลาย ตัวรถให้ดูซิ่งนิดนึงนะฮะแล้วก็สายเบรก สายเบรกนี่เป็นของอะไรนะ
อาร์ซี
ลืม
บี
อาร์ ซี บี Racing Boy อันนี้ก็ของ Racing Boy เหมือนกันนะ ไม่ต้องถึงกับ ของ โหดๆอะไรขนาดนั้นก็เอาแค่พอใช้งานขับขี่ได้ อย่างที่บอกผมเอา เอ บี เอส ออกนะจะโล่งๆด้านหลังโล่งๆก็เปลี่ยนโช้คโช้คนี่โช้คก็รั่วละ เบรกเอปรับอะไรไม่ค่อยได้เดี๋ยวต้องทำอีก สายก็เป็น อาร์ ซี บี ทั้งหน้าและหลัง ท่อก็ งานไทยนะ <laughs> งานไทยก็ใช้ได้ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่พอขับได้พอขับสนุก ประมาณนี้พักเท้าหลัง มีครบ ก็อาจจะใส่โยงนิดนึง นะฮะนี่รถผมก็ใส่โยงขึ้นมา ปรับโยงขึ้นมาให้มันดูสปอร์ตแล้วก็ อันนี้ก็เป็นรอยแตก ขับสนาม ครั้งก่อนแล้วไปล้มแตกแล้วก็เชื่อมใหม่ นี่อันนี้ก็ เปื่อยหมดเลยนะฮะ ก็ตามสไตล์รถสนามอะอะไรเบาได้ก็ไล่เบาหมดเลย แกะออกให้หมด <laughs> ปกติถ้ายัง ขี่สนามอยู่ก็ จะแกะไฟหน้าออกไฟหน้าไฟท้ายออก เหลือแต่ไฟลิ่ง ตอนนั้นก็เหลือแค่แบบ เครื่องยนต์กับไฟลิ่งแค่นั้นเอง ขับสนามนะตอนนี้ก็เริ่มเบาๆละ ก็เปลี่ยนโซ่ โซ่เป็น X-Link แล้วก็สเตอร์เพิ่มมาหนึ่งฟันนะฮะ นี่ก็ทำเครื่องไปนิดหน่อย ฮะ ตามสูตรของช่างเลยช่างจัด ให้หมด ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าช่างทำอะไรไปบ้างฮะแต่ก็ถ้าได้กล่องอีกใบหนึ่งก็น่าจะดี เยี่ยมเลย
เป็นความลับครับ
<laughs> เป็นความลับแล้วก็ทำอัดน้ำมันโช้คหน้าอีกนิดหน่อย ก็พอซิ่งได้ เดี๋ยวฟังเสียงเดี๋ยวดีกว่า เดี๋ยวให้ช่างสตาร์ทแล้ว ใยแก้วอาจจะหมดนะ ได้ยินเสียงลวดด้านใน เดี๋ยวให้ช่างไปเร่งเครื่องดีกว่า รู้สึกว่ารอบ รอบจะจัดขึ้นตั้งแต่ตั้งวาล์วอะไรหมด ประมาณนี้ รอบจัดขึ้น เร่งมาเร่งมา เมื่อกี้ก็ลองเทสไปทีหนึ่งแล้วเมื่อก่อนเบนซินเพียวนะ ขับไม่ไหว ไม่ใช่ว่า ขับยากอะไรนะ ไม่มีตังเติมน้ำมัน <laughs> เบนซินแพงช่วงนี้ กิฟก็เก่า เก่าพอตัวละ ซีดหมดละ เป็น เหลืองหมดแล้ว รอยล้ม มีเยอะพอสมควร ไปดูรถช่างดีกว่า นี่ อาร์ หก เนี่ยคันนี้ รถของช่าง จอดข้างกับ แซด เอ็กซ์ สิบ เบิร์น อาร์ ตัวนี้ เมื่อก่อนถ้าใคร อ่า ติดตามใน Facebook อ่ะ ก็จะ ดังอยู่ช่วงหนึ่ง เพราะว่าเป็นรถที่สภาพที่ เนียบมาก เมื่อก่อนจะมี เหมือนจะมีไฟ ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะ ถ้าเขาเอาออก ก็เป็นรถเนียบคันหนึ่งเลยอ่ะ เป็นสี แดงเลือดหมู สีแดงทับทิมอ่ะ ดูในกล้องอาจจะซีดๆหน่อยแต่ถ้าดู ตัวจริงก็จะสดอยู่ สีมุกสีเนียบเลยนะ อยู่ด้านในก็ไม่ค่อยเห็นรายละเอียดมากเท่าไหร่ก็ ท่อเป็น ดี โอ วินนะฮะ ใส่เกียร์โยงเรียบร้อย มีการ์ดแฮนด์ กิฟของ อาร์ ซี บี นะฮะ การสะบัด ไฮเปอร์โปร
ปั๊มโลโก้แดง
ปั๊มโลโก้แดง โลโก้แดงแมมโบ้ฮะ อยู่ด้านใน เดี๋ยวรอช่างว่างจริงๆแล้วขับออกไปขับเที่ยว ไปดูรายละเอียดเต็มๆดีกว่า เดี๋ยวเอาไปถ่ายรูปด้วย ก็เป็นรถใช้งาน ใช่ไหม ใช้งาน ใช้งานทั่วไป
ใช้งาน
<laughs> แล้วคันนี้เอามาทำอะไรอีก หรือว่าจอด
อันนี้เอามาจอดจะไปขี่เล่นสนาม
อ๋อ อันนี้ก็ส่วนใหญ่
แต่รอรอเปลี่ยนเฟลลิ่ง
อ๋อ เราเปลี่ยน fairing เป็น fairing สนามหมดเลย
ใช่
คือคันนี้ไม่ค่อยเห็นวิ่งบนถนน ส่วนใหญ่จะวิ่งไปวิ่งในสนามล้วนๆเลย
รถวิ่งรับสาวครับ
<laughs>
ของเสียเจครับ
เสียเจ แทบไม่ได้ขี่เลยคันนี้นะ ถ้าออกขี่แสดงว่าไปรับสาว คันนี้ <laughs> นี่ก็เป็นรถแข่งคันหนึ่ง รถแข่งของทีมนะ นี่ก็ถ้วยรางวัลก็พอมีพอสมควรบางส่วนนะ ยังไม่รวมที่ นักแข่งเขาเอาเก็บไว้บ้าน เรซิ่งสูทอันแรกของผมใส่ตัวนี้เลยนี่ ที่เอาไว้ลงสนาม ตอนนี้ก็ ห้อยเป็น ประดับบารมีร้าน <laughs>
หมวกไม่มีนะครับ ไม่ต้องเอาเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ใส่หมวก
test เฉยๆ test เฉยๆ แล้วร้าน รับทำอะไรบ้างทั้งหมด
ซ่อมทั่วไปครับ service
service ซ่อมทั่วไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้
ครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีล้างรถมั่งละ
อ๋อก็แบบประมาณว่าใครมาใช้บริการก็จะล้างรถให้นิดหน่อย
ครับ
อ๋อร้านอยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่แถวหนองแล้งครับ
บอก
เส้นต้นยางสายเก่า
อ่าถ้าถ้าอยู่ในตัวเมืองลำพูนเนาะก็ขับไปทางต้นยางแต่ไม่ถึงต้นยาง
ครับครับ เลยจากแยกเหมืองงามาสองกิโล
อ๋อประมาณสองกิโล
ครับ
ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะถ้าอยู่จากลำพูน ก็ประมาณนี้ ร้านก็รับซ่อมทั่วไปอะถ้าสนใจก็จะเอาแบบ รถมาแต่งซิ่งอะได้ไหมจัดให้ได้
ได้ครับ
<laughs> สบายมาก
สบาย
<laughs> สบายอะรถรถพวก อ่ารถบ้านทั่วไปนี่ก็รับทำใช่ไหม
รับ
พวกรับทำหมด ก็ประมาณนี้ฮะ ร้านก็ น่าจะติดถนนเลยจะติดถนนหลัก ถ้ามาจากฝั่งนู้นก็จะเป็น มาจากลำพูนนะแล้วก็วิ่งเข้าไปตรง อ่าสารพี นะฮะ ก็ใครสนใจก็อยากได้รถแรงๆสักคันก็ เข้ามาติดต่อได้เลยจัดได้เลยอยากได้ประมาณไหนก็บอก <laughs> ตามงบครับมีเท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยนะฮะแต่ได้รถแรงแน่นอนฮะ
ตามงบครับ
ก็เมื่อกี้ก็ได้ไป test เจ้า อาสามของผมนี่แหละก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี นะครับผมก็ถ้าขับขี่ มอเตอร์ไซค์เนี่ยควรจะใส่หมวกกันน็อกดีกว่านะฮะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวอาจจะมี ปรับปรุงเล็กน้อยนะฮะ ในเรื่องของ อัตราเร่งของรถผมแล้วก็ มี อ่าเปลี่ยนในเรื่องของเบรก ที่ยังใกล้ขาดละ แล้วก็มีเกียร์นิดหน่อยอาจจะเข้าติดขัดนิดหน่อยก็เดี๋ยวให้ช่างเขา อ่าเช็คแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวก็ มารับรถอีกทีอาจจะมีทริปของรถมอเตอร์ไซค์ของผมนะฮะ เร็วๆนี้นะฮะรอให้มันเข้าหน้าหนาวจริงๆแล้วก็ จะไป ออกทริปกันนะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากช่องผมด้วยนะครับผม ตาม นี้เลยช่อง Apex Photographer นี่เลยนะฮะแล้วก็ใน Facebook ก็เป็น Apex Photographer เหมือนกันนะฮะ ก็ยังไงข้างหน้าจะไปที่ไหนเที่ยวที่ไหนฮะเดี๋ยวก็ติดตามกันในช่องเลยนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย